เทใส่จานไปเลย ใส่มาม่าไปเลย อืม ตำไปเลยครับ ตำมาม่าสูตรลุงโอ๊ก มาลุย ใช้ได้ครับใช้ได้ วิธีทำคลิปให้มันน่าดูมันมีร้อยแปดวิธีนะ แล้วแต่วิธีใครวิธีมัน อันนี้ไม่ใช่เรมโบ้พาลุยนะลุงโอ๊กบรีเตกพาลุยนะ มันมีร้อยแปดวิธีแล้วแต่ใครจะมีความสามารถแค่ไหนความสามารถของคนเราไม่เท่ากันนะสดเจตดูได้ ก็ช่วยช่วยดู ดูไม่ได้ก็เลื่อนผ่านถ้ามีประโยชน์ถ้ามีสาระก็กดติดตาม คนดูสามารถเลือกคลิปดูได้ ไม่จำเป็นจะต้องไปดูคลิปที่ว่าเราไม่ชอบหรือทำไม่ถูกใจเรา คนเรามีสิทธิ์เลือกได้ ใช่ไหมเรา ยิสดเจต วันนี้ลุงโอ๊กจะตำมาม่า ไร้สาระอีกแล้ว เดี๋ยวเอามาม่า เดี๋ยวเอามาม่า วางไว้ก่อน ตำพริกก่อนตำพริกก่อน คลิปไหนพอทนดูได้ก็ดูดูทนทนดูดูช่วยช่วยเข้าไป คลิปไหนดูไม่ได้ไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านนั่นเองไม่ต้องคอมเมนต์ไปด่าไปว่าเขาหรอก เขาก็มีหัวใจเหมือนกันเอามาตำเลย ปรุงเครื่อง น้ำมะขามมะขามเปียกใส่ไปเลย น้ำปลาร้า ใส่ไป น้ำปลา ใส่ไป ผงชูรส ผงชูรส ใส่ไป น้ำตาล ใส่ไป มะนาว ใส่ไปบีบเอาไม่ใส่ทั้งเปลือกหรอกขม อันนี้มะเขือ มะเขือไปเก็บข้างทาง ใส่ไป อู้อันนี้มันมะเขือคืนนี่หว่า เอา อู้ อืม ใส่มาม่าไปเลย อืม ก็ตำไปเลยครับ
Okay.
เทใส่จานไปเลย ตำมาม่าสูตรลุงโอ๊ก มาลุย อืม โอ้รสชาติ เผ็ด <laughs> อร่อย ใส่พริกไปเยอะเกิน อร่อยครับรสชาติ ถือว่าใช้ได้ครับ อืมสุดยอด เยี่ยม เยี่ยมมากเลยครับ ลองทำกันดูนะครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ อืม อร่อยจริงนะครับอร่อยจริง
Okay.
เผ็ด รสชาติก็เหมือนส้มตำแต่ ที่สำคัญเราเอามาม่ามาตำ มันก็จะเลยมันก็เลยเป็นเส้น มาม่าส้มตำ เยี่ยม